สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม นายสัญชัย ปารปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการสำรวจอาคารบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จำนวน สิบ หลังคาเรือน กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่หนึ่งบ้านต้นผึ้งจำนวนหนึ่งจุด พร้อมดำเนินการติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์จำนวนหนึ่งจุด และซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่เจ็ดบ้านสันป่าตึงจำนวนหนึ่งจุด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ บริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน วันอังคารที่หนึ่งเมษายน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับเจ้าหน้าที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน ร่วมชี้จุดติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่สองบ้านสันแกลอนจำนวนหนึ่งจุด หมู่ที่หกบ้านป่าไม้ห้าจำนวนหนึ่งจุด และติดตั้งไฟส่องสว่างสาธารณะให้กับวัดป่าไม้ห้าจำนวนสองจุด วันพุธที่สองเมษายน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง และผู้อำนวยการกองการศึกษา เข้ามาดำเนินการสำรวจอาคารเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันแกลอนหมู่ที่สอง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ระมาดหมู่ที่สี่ ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนงานโรคเรื้อรัง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดตาก ชุดกู้ชีพกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูความรู้ทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุเครือข่ายอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซ้อมแผนบนโต๊ะณห้องประชุมชั้นห้าอาคารปฐมภูมิโรงพยาบาลแม่ระมาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงานดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวนหนึ่งหลังคาเรือนและดำเนินการล้างทำความสะอาดห้องประชุมโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม นายอลงกรณ์อารามคูลนักวิเคราะห์นโยบายและแผนสำรวจจุดตั้งพิกัดโซลาร์เซลล์หมู่บ้านน้ำดิบบอนหวานหมู่ที่สอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดพร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองแพทย์ประจำตำบลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดหมู่ที่สองประชาชนในพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขปัญหาต้นไม้ใหญ่ที่คาดว่าจะล้มในช่วงฤดูฝนพายุฤดูฝนนี้ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและดำเนินการมอบเสื้อผ้าของใช้หมอนมุ้งและที่นอนที่ได้รับมอบมาจากมูลนิธิ บี ซี เอ็ม เอฟ มอบให้กับประชาชนหมู่บ้านน้ำดิบบอนหวานหมู่ที่สองตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาด วันพฤหัสที่สามเมษายนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำรวจและประเมินอาคารสำนักงานอาคารสาธารณสุขอำเภอแม่ระมาดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดกู้ชีพกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูความรู้ทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุเครือข่ายอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุหมู่ณด่านบ้านพละ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงานดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวนสองหลังคาเรือน กองช่างเข้าร่วมระวังชี้แนวเขตและลงรับรองเขตที่ดินของนางอัญชลีสืบตันหมู่ที่แปดบ้านไหลห้วย วันศุกร์ที่ สี่ เมษายน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการออกสำรวจความเสียหายจากเหตุวาตภัย ลมกันโชก เมื่อวันที่ สาม เมษายน ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมประชุมและร่วมเสนอผลการดำเนินงาน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอแม่ระมาด ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารปฐมภูมิ โรงพยาบาลแม่ระมาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดหมู่ที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้ความช่วยเหลือประชาชน จากเหตุวาตภัยลมกันโชก ทำให้ต้นไม้หักล้มทับบ้านเรือนประชาชน หมู่ที่หนึ่งบ้านต้นพึ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดหมู่ที่หนึ่ง และคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ร่วมตรวจรับงานจ้าง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณซอยบ้านนายสอนชัยคำลำปาง หมู่ที่หนึ่งบ้านต้นพึ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดหมู่ที่สี่ และคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ร่วมตรวจรับงานจ้าง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณซอยบ้านนางบุญช่วย หมู่ที่สี่ บ้านแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอ จำนวนสองหลังคาเรือน กองช่าง ออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่หนึ่งบ้านต้นพึ่งจำนวนสามจุด หมู่ที่สี่บ้านแม่ระมาดจำนวนหนึ่งจุด และติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่หก บ้านป่าไม้ห้าจำนวนหนึ่งจุด